จักรวาลเสด็จมาสโมสรประสานกันณมณฑลพิธีสีสีวันนี้เป็นวันดีขอเจริญศรีสุขสวัสดิ์ข้าพเจ้าตั้งใจปณิธานนมัสการพระอินทร์ชินสีขอยอกรขึ้นเหนือแก้วประนมน้อมดุษฎีคุณพระปกศรี ทุกค่ำเช้าผ่องกายข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเทวดาพรหมมามหาธิบดีเสด็จสู่มณฑลพิธีนี้จะขอไหว้องค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าไหว้เทพเทวดาเจ้าทั้งหลายไหว้คุณบิดาและมารดาไหว้ครูบาอาจารย์จะทำการสิ่งใดๆขอให้ประสิทธิ์เป็นมงคลพุทธังประสิทธิ์ทรงรักษาธัมมังประสิทธิ์ทรงรักษาสังฆังประสิทธิ์ทรงรักษารักษาด้วยนะโมพุทธายะ วันทิตวาอาจาริยังคุรุอัฏฐังอาคาเจยะสัพพธรรมาปฏิทิเมสัพพะอัตตรยังวินาศติสัพพะประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ภวันตุเม เอหิคถังปิยังกายโยทิสาปมุตรังคุรุอาจาริยังเอหิพุทธาอนุภาเวนะเอหิธัมมาอนุภาเวนะเอหิสังฆาอนุภาเวนะนะมัสสิตวาอิสีสิทธิโรกนาถังอนุตตรังอิสีจะคันธนังสาตาอรหังวันทามิตังอิสีสิทธิเวสสะนะมะอะอุอลิจะมูรังสีเทวานังมหาสัตตาอูอาอะมะมะมนตาอุอาสวามหามันตังมะอะอุโรปเตยยังอังคาระเทวราชิโนนีนิอังคารานิชาตานิ นะโรมาปะทะยายะเต ขอเชิญบรมครูปู่ฤาษีผู้มีนาถทั้งหลายได้เสด็จสู่มณฑลพิธีประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคลแก่นายอมรเทพสวัสดีณบัดนี้ด้วยเถิด ที่ ที่ผู้ชายเขาไปไหนอ่ะ เน้นยายป่ะ ยายมานั่ง หน้า ขอพร ยายนะขอพรแม่ แล้วพี่ผู้ชาย
เล็กไปเรียกแงวมาไป บอกแงวเขาเรียก เกะกะ
นั่งนั่ง ขอพรให้พรลูกหน่อย อยู่เย็นเป็นสุขขออยู่ใน และลับหลัง ที่ข้าพเจ้า ได้สบประมาท
ได้สบประมาท
พลาดพลั้ง
พลาดพลั้ง
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
โดยรู้เท่า
โดยรู้เท่า
ถึงการก็ดี
ถึงการก็ดี
มิรู้เท่า
มิรู้เท่า
ถึงการก็ดี
ถึงการก็ดี
วันนี้พ่อนาค
วันนี้พ่อนาค
อมรเทพสวัสดี
อมรเทพสวัสดี
ขออภัยกับท่านทั้งหลาย
ขออภัยกับท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ในคานี้
ในคราวนี้
เพื่อจะได้ไม่เป็น
เพื่อจะได้ไม่เป็น
บ่วงเวรบ่วงกรรม
บ่วงเวรบ่วงกรรม
ต่อกันและกัน
ต่อกันและกัน
ต่อไป
ต่อไป
ด้วยเถิด ก็ไม่ได้ แม่เรือนฟ้า มหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหา ศาล พระคุณแม่เลิศกว่าสุภาสารใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี อันพระคุณใครใคร ในพิภพยังรู้จบแจ้งพันมาพัน ขาน แม่รักพ่อมีคุณต่อบุตรการ สุดประมาณเรือเกตนิเดชใด ขอกราบการระลึกถึงถึงพระคุณเจ้าข้าเอ๋ยใครนอใครให้กำเนิด จึงก่อเกิดเติบใหญ่ด้วยไอ อุ่น ทั้งกล่อมเลี้ยงเลี้ยงมาด้วยการุณ ช่วยคำจุนให้รอดพ้นเป็นคน มา ถึงลำบากรากชายใจห่วงลูกด้วยพันผูดดวงใจ ให้ห่วง หัวอกไทย คอยปลอบเช็ดลำตาคาระคม เป็นแดนใจใสสะอาดปราศจากกิเลสเป็นสันเพชรของบุตรพิสุทธิ์ สม ความรักเมตตามานิยม ประดุจลมโชยเย็น ให้เห็น ดี หอบสังขารทำงานเลี้ยงลูกน้อยเกรงจะด้อยใจซ้ำต่ำสักสี จึงส่งให้ได้ศึกษาวิชามี ให้ได้ดีกว่าแม่พ่อ หวังรอคอย เหมือนนกกาหาเหยื่อมาเพื่อลูกเพิ่มความสุขหาทรัพย์ไว้ให้ใช้สอย ยามไกลพลากจากบุตราตั้งตาคอย ใจระห้อยนอนสะอื้นพื้นผมหา ดวง ว่าลูกจะสำนึกพระคุณท่าน ช่างเนิ่นนานบางชีวารงรัก รวงบางก็ป่วยจนแทบสิ้นแดดวง จึงห่วงเอาใจใส่ในกายา อย่าให้รอให้ตายจึงจากใจ เป็นศพไปจึงรู้บุญคุณท่านนา อย่างท่านอยู่ควรรู้ชัดสร้างศรัทธา ตอบแทนคุณมารดาบิดา เอ่ย ขอน้อมนอบมอบกราบเท้าพระแม่แก้วสำนึกแล้วความเร็วเคยเลวไร ลูกซึ่งแล้วแนววิธี ที่เป็นไป แม่ช้ำใจพอลูกมาจนชาชิน ลูกสร้างกรรมทำบาปกับเท้าแม่ ซึ่งใจแท้แม่อภัยให้หมด สิ้น น้ำตาแม่แต่ประโยชน์ที่รดลิ้น ลูกทวินดังน้ำบกรุดทวง ใจ ลูกขอบวชแทนพระคุณคุณแม่แล้วลมโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ย อันกุศลผลบุญที่คุณ เอ๋ย ขอชดเชยคุณแม่พันกตัญญู พระคุณแม่นะครับยิ่งใหญ่หาสุดประมาณไม่ได้นะครับ ตั้งแต่แม่ยังสาวนะครับ แม่สละสลวย สะสาว ขาวร้อง แม่ไม่ร้องแม่ไม่บ่นแม่ทนได้ แม่เฝ้าถนอมจนคันแก่แม่ทนใจ จะหาใครเหมือนแม่แท้ทุกคน พบสิบเดือนเคลื่อนคลอดรอดชีวิตแม่ใกล้ชิดลูกน้อย คอยฝึกฝน แม่ลำบากอย่างไรใจแม่ทน สายเลือดข้น เต้าแม่กัด ปั่นลูกกิน แม่ป้องลิ้นป้องไรมิให้ผ่าน แม่สงสารห่วงลูกยากว่าทรัพย์สิน แม่แหกกองยามนิทาเป็นอาจิน แม่ไม่ผินแม่ไม่ผันทุกวันมา ยามลูกสุขแม่สุขสมอารมณ์ชื่น ยามลูกชืนแม่ขื่นขมระทมกว่า ยามลูกไข้แม่อดนอนร้อนอุทา ยามลูกยาแม่ตกใจอับโชคเลย คราวลูกหิวแม่หิวกว่าน้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหาเอามาให้ แม้แม่อดหมดข้าวไม่ว่าอะไร แม่สะดันได้ลูกอิ่มแม่แม่ทนเอา ใครไหนเล่าเฝ้าอบรมบนนิสัย แม้เติบใหญ่ไม่ท้อถอยคอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิกลูกโศกช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมั่นแท้แม่ฉันเอง กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง
กัมมัง
สันจิจะกัมมัง
สันติจักกัมมัง
อาสันจิจะกัมมัง
อสันติจักกัมมัง
พระมันตุเม
พระวัน
อโหสิกัมมัง พระวันตุเม
พระวันตุเม
กรรมใดๆ
ใดๆไม่ว่าจะเป็น
ไม่ว่าจะเป็น กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
ที่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ได้กระทำล่วงเกิน
ได้กระทำ
แก่ผู้ใด
แก่ผู้ใด
ทั้งโดยตั้งใจ
ทั้งโดยตั้งใจ
ก็ดี
ก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ไม่ได้ตั้งใจก็ดี
ในภพในชาติใดก็ตาม
ในชาติใดก็ตาม
ขอให้เจ้ากรรม
ขอให้เจ้ากรรม
นายเวรทั้งหลาย
นายเวรทั้งหลาย
จงโปรดยกโทษ
จงโปรดยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
นั้นนั้น
นั้น
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
อย่าได้จองเวร
อย่าได้จองเวร
จองกรรม
จองกรรม
ซึ่งกันและกัน
กันและกัน
อีกเลย
อีกเลย
แม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆ
แม้แต่กรรมใดๆ ที่ใครๆ
ได้กระทำ
ได้กระทำ
แก่ข้าพเจ้าก็ตาม
แก่ข้าพเจ้าก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้ทั้งสิ้น
ให้ทั้งสิ้น
ยกถวาย
ยกถวาย
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
เป็นอภัยทาน
เป็นอภัยทาน
ขอจงดลใจ
ขอจงดลใจ
ให้เขาเหล่านั้น
ให้เขาเหล่านั้น
กลับมีจิต
กลับมีจิต
เมตตา
เมตตา
เป็นมิตร
เป็นมิตร
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้ไม่มี
เพื่อจะได้ไม่มี
เวร
เวร
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกัน
ต่อไป
ต่อไป
ด้วยอานิสงส์
ด้วยอานิสงส์
แห่งอภัยทานนี้
แห่งอภัยทานนี้
ขอให้ข้าพเจ้านาย
ขอขอให้ข้าพเจ้านาย
พร้อมทั้งครอบครัว
พร้อมทั้งครอบครัว
ตลอดจน
ตลอดจน
วงศา
วงศา
คณาญาติ
คณาญาติ
ตลอดจน
ตลอดจน
ผู้มีอุปการะ
ผู้มีอุปการะ
คุณทั้งหลาย
คุณทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
พ้นจากความทุกข์
พ้นจากความทุกข์
อย่าได้ใกล้
อย่าได้ใกล้
ความลำบาก
ความลำบาก
เข็ญใจ
เข็ญใจ
ความทุกข์
ความทุกข์
อย่าได้ใกล้
อย่าได้ใกล้
ความเจ็บป่วย
ความเจ็บป่วย
อย่าได้มี
อย่าได้มี
ขอให้มี
ขอให้มี
แต่ความสุข
แต่ความสุข
สวัสดี
สวัสดี
มีชัย
มีชัย
เสนียดจัญไร
เสนียดจัญไร
และอุปัทวะ
และอุปัทวะ
อันตรายทั้งหลาย
อันตรายทั้งหลาย
จงเสื่อมสลาย
จงเสื่อมสลาย
หายไปสิ้น
หายไปสิ้น
นึกสิ่งใด
นึกสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ปรารถนาสิ่งใด
ที่เป็นไป
ที่เป็นไป
โดยชอบ
โดยชอบ
ประกอบด้วยธรรมแล้ว
ประกอบด้วยธรรมแล้ว
ขอให้สิ่งนั้น
ขอให้สิ่งนั้น
จงสำเร็จ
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 โดยพลันเถิด
โดย
นิพพานัง
นิพพานัง
ปัจจโย
ปัจจโย
โหตุ
โหตุ
สาธุ